หาริมทรัพย์ทั้งในส่วนของที่อยู่อาศัยเองอุตสาหกรรมแล้วก็พาณิชยกรรมด้วยค่ะ ก่อนที่วันนี้เราจะได้ไปรับฟังนะคะ วิสัยทัศน์จากทางท่านผู้บริหาร จะขออนุญาตเรียนเชิญให้กับพี่สื่อมวลชน ชมวิดีโอนะคะตัวของ Corporate Video ที่จะให้ทุกคนเนี่ยนะคะได้ทำความรู้จักกับ Frasers Property ประเทศไทยให้มากยิ่งขึ้นนะคะ ผ่านทางวิดีโอ Presentation ที่เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราจะได้เปิดให้กับทุกท่านได้รับชมกันด้วยนะคะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ
บริษัทของเรามีประวัติอันยาวนาน นับจากวันแรกจนถึงวันนี้ บริษัทได้ดำเนินการมายาวนานกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ปี เราเป็นผู้นำในการพัฒนาและบริหารอสังหาริมทรัพย์ ทั้งในทวีปเอเชีย ออสเตรเลีย และยุโรป จากรากฐานความสำเร็จมากมายที่สั่งสมมา ก่อเกิดเป็นตำนานที่ประเมินค่ามิได้ เป็นสิ่งที่คอยตอกย้ำความมั่นใจให้กับลูกค้า ทั้งยังเป็นการสร้างสรรค์ประสบการณ์ที่ควรค่าแก่การจดจำให้กับชุมชน ไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์ ออสเตรเลีย ยุโรป เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมไปถึงจีน ก็จะพบ เฟรเซอร์ส พร็อพเพอร์ตี้ ที่นั่นเสมอ เราสร้างที่อยู่อาศัยที่ไม่เพียงแค่มีชื่อเสียงในเรื่องของคุณภาพ แต่เรายังใส่ใจในรายละเอียด เพื่อเติมเต็มประสบการณ์การใช้ชีวิตให้ดียิ่งขึ้น พื้นที่ retail ของเราเปรียบเสมือนบ้านที่รวมผู้ประกอบการชั้นนำที่ได้รับความชื่นชอบในระดับโลกและในระดับประเทศ ตอบสนองความต้องการในชุมชน สร้างประสบการณ์การจับจ่ายและไลฟ์สไตล์ที่สนุกสนาน ในส่วนของธุรกิจอาคารเชิงพาณิชย์ ธุรกิจอุตสาหกรรม และธุรกิจการกระจายและขนส่งสินค้า เราครอบคลุมทุกพื้นที่ทั่วโลก พร้อมรับมือสำหรับการเจริญเติบโตในอนาคต สำหรับนักเดินทาง เราพร้อมมอบสิ่งอำนวยความสะดวกเหนือระดับในกว่า แปดสิบ เมืองทั่วโลก เพื่อส่งมอบความสุขเหมือนเป็นบ้านหลังที่สองให้กับคุณ สำหรับ เฟรเซอร์ส พร็อพเพอร์ตี้ ประเทศไทย หลังการรวมกับ Golden Land ส่งผลให้โครงสร้างธุรกิจหลักของบริษัท ครอบคลุมทั้ง สาม ส่วน คือ อสังหาริมทรัพย์เพื่อที่อยู่อาศัย อสังหาริมทรัพย์เพื่ออุตสาหกรรม และอสังหาริมทรัพย์เพื่อพาณิชยกรรม กลุ่มธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เพื่อที่อยู่อาศัย หรือ เฟรเซอร์ส พร็อพเพอร์ตี้ Home เพียบพร้อมด้วยผลิตภัณฑ์ที่มีทุกระดับราคา ครอบคลุมเขตกรุงเทพ ปริมณฑล และต่างจังหวัด สร้างการเติบโตอย่างต่อเนื่อง ผ่านการนำนวัตกรรมใหม่ๆ มาปรับใช้ เพื่อตอบโจทย์ลูกค้าอย่างครบครัน และมุ่งเน้นการสร้างคุณภาพชีวิต ให้ผู้อยู่อาศัยได้อย่างสูงสุด กลุ่มธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เพื่ออุตสาหกรรม หรือ เฟรเซอร์ส พร็อพเพอร์ตี้ Industrial ผู้นำด้านการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เพื่ออุตสาหกรรมยุคใหม่ และอาคารประเภทสร้างตามความต้องการ หรือ Build to Suit ที่เน้นการส่งมอบโซลูชันเพื่อตอบโจทย์ทุกความต้องการที่หลากหลายของลูกค้า กลุ่มธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เพื่อพาณิชยกรรม หรือ เฟรเซอร์ส พร็อพเพอร์ตี้ Commercial ผู้นำด้านการพัฒนาโครงการเชิงพาณิชย์ ไม่ว่าจะเป็นอาคารสำนักงาน พื้นที่รีเทล โรงแรม เซอร์วิสอพาร์ตเมนต์ รวมถึงการให้บริการด้านบริหารอาคารสำนักงาน ที่ส่งมอบพื้นที่การใช้ชีวิตในรูปแบบต่างๆ อย่างมีคุณภาพ การหลอมรวมธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ทั้ง สาม รูปแบบนี้เข้าด้วยกัน ทำให้เราเป็นผู้นำด้านการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ ครบวงจรรายแรก และรายเดียวในประเทศไทย เราสร้างสรรค์การพัฒนาด้านอสังหาริมทรัพย์ที่สมบูรณ์แบบ เพื่อเชื่อมต่อกับผู้คนไม่ว่าจะกลางวันหรือกลางคืน ได้ใช้ชีวิต ทำงาน และพักผ่อนไปด้วยกัน พื้นที่ให้ผู้คนได้เติบโตไปพร้อมกันได้อย่างต่อเนื่อง เราเชื่อมั่นว่าประสบการณ์สำคัญเสมอ สิ่งนี้สะท้อนความเชื่อที่ว่า ผลงานในอดีตเป็นแรงผลักดันไปสู่ความสำเร็จในอนาคต และภายใต้คำสัญญาที่จะสร้างประสบการณ์ที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับลูกค้าทุกท่าน นี่คือเหตุผลที่ทำให้เราแตกต่าง เราสร้างพื้นที่ที่ผู้คนปรารถนาจะเข้าไปใช้งาน พื้นที่แห่งความสุขของทุกคน เราเป็นมากกว่าผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ บริการของเราเป็นมากกว่าการก่อสร้าง เรานำความต้องการของลูกค้าเป็นจุดศูนย์กลางของทุกการพัฒนา เพื่อตอบทุกความต้องการได้อย่างครบถ้วน ในฐานะสมาชิกของ เฟรเซอร์ส พร็อพเพอร์ตี้ เฟรเซอร์ส พร็อพเพอร์ตี้ ประเทศไทย จะนำพาธุรกิจ ไปสู่นิยามใหม่ พร้อมทั้งสร้างมิติใหม่ให้กับอสังหาริมทรัพย์ให้เกิดขึ้น ทั้งในส่วนของที่อยู่อาศัย อุตสาหกรรม และพาณิชยกรรม เพิ่มประสิทธิภาพด้วยการบริหารจัดการอสังหาริมทรัพย์ที่ครบถ้วน และนวัตกรรมที่มีการเชื่อมต่อถึงกันอย่างเป็นหนึ่งเดียว เพื่อสร้างสรรค์คุณประโยชน์สูงสุดให้กับลูกค้าของเรา เราคือ เฟรเซอร์ส พร็อพเพอร์ตี้ ประเทศไทย
ค่ะขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นการตอกย้ำในเรื่องของการเป็นผู้นำในการให้บริการนะคะสำหรับแพลตฟอร์มด้านอสังหาริมทรัพย์ครบวงจรรายแรกในประเทศไทย และรายละเอียดนะคะต่างๆ